คนสองคนเหาะเหินไปมาระหว่างทิวเขาที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆมุ่งตรงไปยังสำนักกระบี่เหิง แม้จะเป็นตอนเที่ยงแล้ว แต่อากาศในฤดูใบไม้ร่วงก็ยังคงเย็นสบาย แสงแดดก็ไม่แผดจ้าเหมือนฤดูร้อน การลงจากเขาครั้งนี้ครบหนึ่งวันหนึ่งคืนพอดี หวังว่าท่านอาจารย์จะไม่พบว่าข้าแอบหนีลงจากเขานะ เทียนหลิงลงจากเขามาอย่างเงียบๆนอกจากซื่อสิงที่มาด้วยกันแล้ว ก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ เทียนหลิงแอบภาวนาในใจ หวังว่าชิงเยียนจะไม่พบว่าเขาหนีไป เพราะการที่เขาลงจากเขากับซื่อสิงนั้น ได้ละเมิดข้อห้ามสองข้อ ข้อแรกชิงเยียนเคยสั่งไว้ว่าห้ามลงจากเขาตามอำเภอใจ หากยังไม่ได้รับอนุญาตจากนาง ข้อสอง ชิงเยียนเพิ่งจะเตือนเขาไปเมื่อไม่นานนี้ ว่าให้รักษาระยะห่างกับซื่อสิง หากชิงเยียนพบเรื่องการเดินทางครั้งนี้ เทียนหลิงเกรงว่าตนเองคงต้องลำบากเป็นแน่ ขณะที่ภาวนาในใจ เทียนหลิงก็ปลอบใจตัวเองไปพลาง แค่วันเดียวเอง ท่านอาจารย์คงไม่พบหรอก ถึงอย่างไรท่านก็คงไม่ว่างพอที่จะมาตามหาข้า สองชั่วยามผ่านไป ในที่สุดเทียนหลิงและซื่อสิงก็มาถึงเขตแดนของ สำนักกระบี่เหิง เมื่อใกล้จะถึงที่หมาย เทียนหลิงก็รีบร่ายคาถา เพื่อซ่อนกลิ่นอายของตน แล้วยกมือขึ้นลูบหน้า สัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่คุ้นเคย เทียนหลิงหยิบกระจกทองแดงออกมาจากแหวน เก็บของ ส่องดูใบหน้าของตนเอง วิชาแปลงโฉมบนหน้าข้าหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ในใจของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย เป็นไปไม่ได้ ถ้าวิชาแปลงโฉมหมดฤทธิ์ ทำไมศิษย์น้องถึงไม่พูดอะ ไรเลย เมื่อคิดดังนั้นเทียนหลิงก็เผลอมองไปทางซื่อสิง ที่กำลังควบคุมกระบี่วิญญาณอยู่ข้างๆศิษย์น้องรอสักครู่ ซื่อสิงที่กำลังตั้งใจขี่กระบี่อยู่ได้ยินเทียนหลิงเรียก ก็หยุดลงแล้วมองเขาอย่างเอาใจใส่ ศิษย์พี่มีเรื่องอะไรหรือ ศิษย์น้อง วิชาแปลงโฉมบนหน้าข้าหมดฤทธิ์ตั้งแต่เมื่อไหร่ ในความคิดของเทียนหลิง ซื่อสิงอยู่ข้างเขาตลอด ดังนั้นเมื่อคาถาหมดฤทธิ์ นางน่าจะมองเห็น อศิษย์พี่ไม่รู้หรือ ก็เมื่อคืนหลังจากที่ท่านไปพบคนรู้จักกลับมา ก็ไม่ได้ใช้วิชาแปลงโฉมอีกเลย หูไปเล่นตุกติก เทียนหลิงขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่ตอนนั้นระบบกลับแจ้งว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ระบบ เทียนหลิงรีบเรียกหาระบบในหัว แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ระบบเจ้าอยู่ไหน ระบบคงเดี้ยงไปแล้วเทียนหลิงคิดในใจ หมดหนทางเขาถอนหายใจ คงต้องกลับสำนักกระบี่เหิงก่อน รอให้ระบบตอบกลับแล้วค่อยถามให้แน่ชัด ช่างเธอกลับไปก่อนแล้วกัน เทียนหลิงวี คาถาหลังจากนั้นครู่หนึ่ง รูปลักษณ์ของเขาก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง อย่างไรเสียระวังไว้ก่อนก็ดีกว่า ซื่อสิงพยักหน้า ทั้งสองคนยังคงเหาะไปยังยอดเขาหลักของสำนักกระบี่เหิง เมื่อผ่านประตูใหญ่ ซื่อสิงได้แสดงป้ายคำสั่งสีทองออกมา คนสองคนเดินตามบันไดที่ยาวเหยียด เหาะขึ้นไปตรงๆ โดยไม่หยุดพัก ผ่านไปอีกครึ่งชั่วยาม ท้องฟ้าค่อยๆ เมื่อสลัวลง เทียนหลิงและซื่อสิง ในที่สุดก็กลับมาถึงผาจวิหลิง เมื่อก้าวเข้าสู่เขตแดนของผาดวิหลิง เทียนหลิงอดที่จะรู้สึกกระวนกระวายใจไม่ได้ หากตอนนี้เจอชิงเยียนเข้าหลักก็คงได้เรื่องแน่ๆ ดังนั้นเขาจึงเดินตามหลังซื่อสิงอย่างระมัดระวัง พานางกลับไปที่ถ้ำพำนักก่อน ศิษย์น้อง กระถางหลิวหลีใบนั้นเป็นของวิเศษ มีประโยชน์ต่อการบำเพ็ญเพียรมาก คืนนี้เจ้าลองศึกษาดูนะ ขอบคุณศิษย์พี่มาก ไม่ต้องเกรงใจ เทียนหลิงโบกมือแล้วหันหลังเดินจากไป เขาไม่ได้ขี่กระบี่อีก แต่เดินอย่างสบายๆ มุ่งหน้าไปยังลานเรือนของตนด้วยสองเท้า ตั้งแต่เข้ามาในผาจวี่หลิงจนถึงตอนนี้ สัมผัสเทพของเขาไม่รู้สึกถึง ควา มาเคลื่อนไหวของกลิ่นอายใดๆที่เกี่ยวข้องกับชิงเยียนเลย เขาแอบถอนหายใจอย่างโล่งงอก สองมือประสานไว้หลังท้ายทอย เทียนหลิงยืดตัวตรง เดินอย่างสบายอารมณ์ไปตามทางเล็กๆ ในหุบเขา ระบบเฮงซวยนั่นกำลังทำอะไรอยู่ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ เทียนหลิงคิดในใจ จนถึงตอนนี้เขาก็ยังพยายามเรียกหาระบบในหัวอยู่ เวลาผ่านไปอย่างเงียบๆ จนกระทั่งฟ้ามืดสนิท ดวงดาวพร่างพราวอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืน เทียนหลิงเพิ่งจะมาถึงหน้าลานเรือนของตน อาศัยแสงจันทร์ เทียนหลิงสามารถมองเห็นทุกสิ่งในลานได้อย่างชัดเจน แต่ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เขาตกตะลึง ลานบ้านดูเหมือนเพิ่งผ่านการต่อสู้อันดุเดือดมา พื้นหินที่เคยเรียบ บัดนี้เต็มไปด้วยรอยร้าวราวกับใยแมงมุม แผ่ออกมาจากกลางลาน ต้นหลันเหยียนที่มุมทิศเหนือก็ดูน่าสังเวชอย่างยิ่ง เดิมทีมันก็เริ่มเหี่ยวเฉาแล้ว แต่ด้วยอากาศเช่นนี้มันไม่ควรจะโล่งเตียนถึงเพียงนี้ ไม่เพียงเท่านั้น พุ่มไม้เหมือนถูกใครบางคนฟันจนแหว่งไปมุมหนึ่ง มองจากที่ที่เทียนหลิงยืนอยู่ ต้นหลันเหยียนดูเป็นสี่เหลี่ยมอย่างน่าประหลาด ข้าไปทำอะไรมาเนี่ย หรือว่าในบ้านข้าเกิดสงครามประหลาดอะไรขึ้น เป็นไปไม่ได้ ใบของต้นหลันเหยียนร่วงเกลื่อนอยู่บนพื้น เทียนหลิงกวาดสายตามองไปยังห้องทั้งสามหลังของตน โชคดีที่ห้องของเขาดู ไม่เสียหายอะไร รอบข้างยังคงเงียบสงบ เทียนหลิงใช้สัมผัสเทพสำรวจเข้าไปข้างใน ดูเหมือนจะไม่มีใครอื่นอยู่ที่นั่น เขาถอนหายใจเบาๆแล้วตั้งใจจะหันหลังเดินจากไป ใครอยากกลับก็กลับไป ลานบ้านนี้ถูกข้าทำพังเป็นแบบนี้ ข้าไม่กลับแล้ว จริงๆและในใจของเทียนหลิงเดาได้แล้วว่าใครคือผู้กระทำ เพียงแต่เขากำลังหลอกตัวเองอยู่เท่านั้น ถ้าเป็นอย่างที่เขาคิดจริงๆ เขาก็ไม่ควรจะไปไกล ทันทีที่เขาก้าวขาออกไป พลังอันแข็งแกร่งสายหนึ่ง ก็พลันปะทุออกมาจากในห้อง เทียนหลิง เมื่อสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายนี้ เทียนหลิงไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจวิ่งหนี แต่กลับยืนนิ่งอยู่กับที่อย่างสงบ หนึ่งสอง สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้นจนได้ ทำไมข้าถึงได้โชคร้ายเช่นนี้กัน เทียนหลิงแอบบ่นในใจ แม้ว่าทั้งร่างกาย และจิตใจจะถูกครอบงำด้วยความกลัว แต่เขาไม่ได้คิดที่จะขัดขืน ในสายตาของเขา ร่างในชุดขาวนั้นในพริบตา ก็มาปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว พลังอันทรงอำนาจกระแทกเข้าใส่ร่างของเทียนหลิง แทบจะบดขยี้เขาให้แห ลกสลาย ดวงตาทั้งสองข้างของชิงเยียนแดงกับนางจ้องเขม็งไปที่เทียนหลิง ในดวงตามีเพียงความมืดมนและเย็นชา หลิงเอ๋อ ที่ข้าพูดกับเจ้า เจ้าไม่เข้าใจใช่หรือไม่ มือข้างหนึ่งยกเทียนหลิงขึ้น ชิงเยียนถามด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม เวลาย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งวันก่อน ทันทีที่เทียนหลิงออกจากผาจวีหลิง ชิงเยียนก็มาที่ลานบ้านของเขาทันที ชิงเยียน สัมผัสได้ถึงสัมผัสเทพที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในห้อง ชิงเยียนยิ้มออกมา ในสายตาของนาง สัมผัสเทพ ที่นางทิ้งไว้ในร่างของเทียนหลิง ได้ผลอย่างยอดเยี่ยม หลายวันที่ผ่านมา เทียนหลิงทำตามที่นางสอนทุกอย่างจริงๆ อยู่ในลานเรือนอย่างสงบเสงี่ยมไม่ไปหาซื่อสิง ทำในสิ่งที่ศิษย์พี่ควรทำ ชิงเยียนถึงกับรู้สึกดีใจกับเรื่องนี้ เมื่อมาถึงลานเรือนของเทียนหลิง ชิงเยียนไม่ได้หยุดที่ลานแต่เดินตรงไปที่ห้อง นางค่อยๆ ผลักประตูเข้าไป ไม่เห็นเงาของเทียนหลิงในห้องโถง ชิงเยียนจึงเดินไปยังห้องนอนของเขา สัมผัสเทพรับรู้ได้ถึงกลิ่นอายที่รุนแรงขึ้น ชิงเยียนค่อยๆ ผลักประตูห้อง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้นางประหลาดใจ ในห้องไม่มีแม้แต่เงาของเทียนหลิง ไม่มีใครสักคน มีเพียงผ้าห่มบนเตียงที่พับไว้อย่างเรียบร้อย บ่งบอกว่าเจ้าของได้จากไปแล้ว ชิงเยียนเบิกตากว้างนางไม่อยากจะเชื่อ หรือค้นทั้งห้อง แต่ก็ยังไม่พบแม้แต่เส้นผมของเทียนหลิง ในตอนนี้ กลิ่นอายที่รุนแรงจากสัมผัสเทพ ทำให้นางเหมือนตัวตลกที่ทำอะไรไม่ถูกหลิงเอ๋อดีดีมาก แม้แต่สัมผัสเทพของอาจารย์ก็ยังกล้าหลบซ่อน ชิงเยียนไม่ได้ทำอะไรบ้าๆในห้องนอนของเทียนหลิง นางเพียงแค่เดินจากไปอย่างเงียบๆเมื่อออกมาถึงลาน ชิงเยียนไม่ได้หยุด แต่ไปยังป่าไผ่ที่ซื่อสิงอยู่ทันที ที่นี่นางตรวจสอบอย่างละเอียด ในที่สุดก็พบกลิ่นอายของเทียนหลิง ที่หลงเหลืออยู่ในอากาศ เป็นอย่างที่คิดจริงๆ ชิงเยียนวาดร่างกลับมาที่ลานบ้านของเทียนหลิงอีกครั้ง ครั้งนี้นางไม่ได้ทำอะไร เพียงแค่ยืนนิ่งๆอยู่กับที่ แต่บานมีบนร่างของนางกลับเพิ่มขึ้นไม่หยุด ไอพลังอันกล้ากระด้างแผ่ออกมารอบตัวชิงเยียน เพียงชั่วครู่ พื้นดินราวกับทานทนต่อกลิ่นอายของนางไม่ไหว โดยมีนางเป็นศูนย์กลาง พื้นดินก็ปริแตกออก ปราณจิตหลั่งไหลออกมาไม่หยุด นางสะบัดฝ่ามือออกไปอย่างสบายๆ กระแสลมปราณอันน่าสะพรึงกลัวกลายเป็นคลื่นกระบี่ ฟันตรงไปยังต้นหลันเหยียนที่มุมทิศเหนือ ใบของต้นหลันเหยียนสีเขียวเข้มร่วงเกลื่อนพื้น เมื่อเห็นลานเรือนของเทียนหลิง ถูกทำลายโดยกลิ่นอายของตนจนหมดสิ้น เมื่อปราณจิตกำลังจะลามไปถึงหะ อ้องทั้งสามหลัง ในที่สุดชิงเยียนก็ได้สติกลับคืนมา นางสูดหายใจเข้าลึกๆท่องคาถาในปากช้าๆปรับอารมณ์ของตน ควบคุมปราณจิตที่บ้าคลั่งรอบๆในตอนนั้นเอง ชิงเยียนก็เดินตรงเข้าไปในห้องโถง ทิ้งไว้เพียงภาพความโกลาหลในลาน เมื่อเข้าไปในบ้าน ชิงเยียนก็นั่งลง ร่ายคาถาซ่อนกลิ่นอาย ซ่อนตัวอย่างสมบูรณ์ จากนั้นนางก็แผ่สัมผัสเทพออกไป ครอบคลุมสถานการณ์ทั้งหมดในหุบผา นางคงอยู่ในสภาพนี้ตลอดหนึ่งวันหนึ่งคืน จนกระทั่งเงาของเทียนหลิงและซื่อสิง ปรากฏขึ้นในสัมผัสเทพของงน หาง นางกระพริบตามองเทียนหลิงพาซื่อสิงกลับไปที่ถ้ำพำนัก จากนั้นจึงค่อยๆเดินกลับไปยังลานเรือนของตน ชิงเยียนรู้สึกเหมือนมีหินก้อนใหญ่ ทับอยู่ในใจ ทำให้นางหายใจลำบาก ไฟโทสะแทบจะเผาผลาญสติของนางจนหมดสิ้น เทียนหลิงมาถึงหน้าลาน แต่เมื่อเห็นสภาพในลาน เขาดูเหมือนจะไม่มีทีท่าว่าจะเข้าไปข้างใน เมื่อเห็นดังนั้น ชิงเยียนรู้สึกเหมือนเส้นบางอย่างในหัวกำลังจะขาดสะบั้น นางไม่ใช้วิชาซ่อนตัวอีกต่อไป แต่ปลดปล่อยปราณจิตออกมา ปรากฏตัวต่อหน้าเทียนหลิงโดยตรง เวลากลับมาสู่ปัจจุบัน เทียนหลิงมองแขนที่กำลังบีบคอของตนเองอยู่ บนใบหน้าปรากฏรอยยิ้มขื่นขม อาจารย์ที่ข้าพูดกับเจ้า เจ้าไม่เข้าใจหรือไร ชิงเยียนใช้มือข้างหนึ่งบีบคอเทียนหลิง แรงบีบเพิ่มขึ้นไม่หยุด จนกระทั่งใบหน้าของเทียนหลิงเปลี่ยนเป็นสีม่วงคล้ำ นางจึงคลายมือออกเล็กน้อย วางเทียนหลิงลงบนพื้น ชิงเยียนมองเขาจากมุมสูง หลิงเอ๋อ ข้าไม่อยากจะลงมือกับเจ้า เจ้าจงอธิบายทุกอย่างมาให้ชัดเจน พูดจบก็ไม่สนใจปฏิกิริยาของเทียนหลิง ชิงเยียนสะบัดแขนขึ้น ร่างของเทียนหลิงก็ลอยขึ้นไปในอากาศทันที ตกลงมาในอ้อมแขนของนาง ถูกสตรีอุ้มในท่าเจ้าหญิง เทียนหลิงไม่รู้ว่าจะบรรยาย อารมณ์ในตอนนี้อย่างไรดี แต่ต้องบอกว่า ภูเขาสองลูกที่อวบอิ่มคู่นั้นช่างนุ มั่มนวลจริงๆ ชิงเยียนไม่ได้พาเทียนหลิงกลับไปที่ห้องของเขา แต่พาเขาไปยังหอจันทรากระจ่างโดยตรง หากไม่อธิบายให้ชัดเจน ต่อไปเจ้าก็อย่าหวังว่าจะได้ออกจากที่นี่ ชิงเยียนหาห้องว่างในหอจันทรากระจ่าง และวางเทียนหลิงไว้ข้างใน ถือโอกาส สร้างผนึกอย่างน้อยสามชั้นไว้ที่ห้อง ชิงเยียนมองเทียนหลิงอย่างเงียบๆรอคอยคำตอบจากเขา แต่บรรยากาศเงียบงันก็ดำเนินต่อไป เทียนหลิงดูเหมือนจะตั้งใจเงียบ เขาไม่พูดอะไร เพียงแค่ประสานมือไว้ด้านหลังยืนอยู่ข้างหน้าต่าง มองแสงจันทร์ด้านนอก หลิงเอ๋อเมื่อไหร่ที่เจ้าอยากจะอธิบายข้าจะมา ก่อนหน้านั้น เจ้าจงรออยู่ที่นี่อย่างสงบเสงี่ยมเถิด หลังจากที่ชิงเยียนออกจากห้องไป เทียนหลิงก็ทรุดตัวลงพิงกำแพง กอดอกของตนเองแน่น คราวนี้ดีเลยถูกกักขังแล้ว แต่โชคดีที่ยังไม่ถึงกับติดคุก แต่ดูท่าแล้วก็คงอีกไม่ไกล เทียนหลิงส่ายหัว ยังจะให้ข้าอธิบายอีก ข้าจะอธิบายได้อย่างไร หรือจะต้องสารภาพเรื่องระบบออกมา ข้าไปทำกรรมอะไรมาถึงได้ถูกขังอยู่เรื่อยแบบนี้ ขณะที่เทียนหลิงกำลังกลัดกลุ้ม ข้างตัวเขาก็พลันสว่างวาบขึ้นมา เทียนหลิงถูกแสงนั้นดึงดูดเมื่อแสงค่อยๆจางลง ระบบก็ปรากฏกายในร่าง โลลิขึ้นต่อหน้าเขา ระบบไม่ได้พูดอะไรทันที แต่สังเกตรอบๆ และแสดงสีหน้าสงสัยออกมา หือหือ host ตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหน ทำไมที่นี่ดูแปลกตาจัง เมื่อเผชิญหน้ากับคำถามของระบบ เทียนหลิงพูดอย่างโมโห บ้าเอ๋ยข้าถูกกักขังอยู่ แถมเมื่อกี้เกือบจะถูกท่านอาจารย์ฆ่าตายแล้ว เมื่อได้ยินเทียนหลิงพูด ระบบก็ขมวดคิ้วในตอนแรก แต่ในไม่ช้าแววตาของนางก็กลับมาสงบอีกครั้ง โอ้ย host ก็แค่ถูกกักขังเองไม่ได้ติดคุกสักหน่อย ทุกอย่างยังพลิกผันได้ อีกอย่างตอนนี้ host ก็ยังตายไม่ได้นี่ ท่านมียันทองเว้นตายตั้งห้าใบไม่ใช่เหรอ เจ้ายังมีอารมณ์มาพูดจาแดกดันข้าอีกเหรอ ถูกกักขังแล้วนะ ถ้าไม่อธิบายให้ท่านอาจารย์เข้าใจดีๆการติดคุก ก็คงอีกไม่ไกลแล้ว ว่าแต่ระบบเมื่อกี้เจ้าหายไปไหนมา เมื่อคืน วิชาแปลงโฉมของข้าหมดฤทธิ์ตอนเจอหูไป ทำไมเจ้าไม่บอกข้า โฮสข้ารู้ว่าท่านกำลังร้อนใจ แต่ใจเย็นใจเย็นก่อนฟังข้าเล่าช้าๆเมื่อได้ยินระบบพูดเทียนหลิงก็พยักหน้าอย่างจนใจ ได้ ข้าเองก็อยากจะดูเหมือนกันว่าเจ้าจะแก้ตัวว่าอย่างไร ระบบเมื่อครู่ไม่ได้หายไปไหน แต่กำลังเตรียมอุปกรณ์ ที่จำเป็นสำหรับภารกิจของโฮสอยู่ จึงไม่ได้สนใจเสียงเรียกของท่าน ส่วนเรื่องที่วิชาแปลงโฉมของโฮสหายไป ก็เป็นฝีมือของจิ้งจอกขาวหูไปนั่นแหละ เพียงแต่ตอนนั้นข้าไม่ได้บอกท่านเท่านั้นเอง แล้วเจ้ายังบอกว ห้านางไม่ได้ทำอะไรข้า เทียนหลิงพูดอย่างไม่น่าเชื่อ โอ้ย ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อภาพรวมสักหน่อยไม่ต้องกลัวไป โฮสคิดมากไปทำไม ระบบนี้หวังดีต่อท่านนะ หวังดีต่อข้างั้นเหรอระบบ ข้าเชื่อใจเจ้าขนาดนี้ เจ้ากลับยังมีความลับกับข้าอีก ตอนนั้นข้าเกือบจะหมดสติไปแล้ว ในตอนนี้เทียนหลิงสงสัยอย่างจริงจังว่า ระบบของเขาเล่นตลกอะไรกันแน่ เจ้าพูดอยู่ตลอดว่า จะช่วยให้ข้าทำภารกิจให้สำเร็จอย่างสบายใจ ตัวแปรอื่นๆจะแจ้งให้ข้าทราบ แล้วผลเป็นอย่างไรล่ะ นี่จะไม่ได้กำลังปิดบังข้าอยู่เหรอ ตอนนี้ดีเลย ข้าไม่มีทางอธิบายกับท่านอาจารย์ได้ แถมยังถูกกักขังอีก นี่คือผลลัพธ์ที่เจ้าต้องการใช่ไหม เทียนหลิงขมวดคิ้วแน่น อาจจะเป็นอย่างที่ระบบพูด ว่าวิชาแปลงโฉมนี้ต่อหน้าผู้บำเพ็ญเพียรที่มีระดับสูง ก็ไม่มีผลอะไรจริงๆ แต่อย่างน้อย มันก็ช่วยปลอ ใบใจเทียนหลิงได้บ้าง แต่ระบบกลับ ปิดบังเรื่องง่ายๆแบบนี้ ตอนนั้นนางยังบอกว่าจิ้งจอกขาวหูไปไม่ได้ทำอะไรเลย ความไว้วางใจขั้นพื้นฐานระหว่างคนกับระบบหายไปไหน แล้วเทียนหลิงจะเชื่อใจระบบต่อไปได้อย่างไร หลังจากเรื่องนี้ โฮส ขอโทษจริงๆ เมื่อเห็นว่าเทียนหลิงโกรธจริงๆ ระบบที่กลายร่างเป็น มนุษย์ก็ทำท่าทางน่าสงสารอีกครั้ง ข้าแค่ข้าแค่ ไม่เหมือนครั้งก่อน ครั้งนี้เทียนหลิงไม่ได้เลือกที่จะให้อภัยระบบ ในทันที เจ้าทำแบบนี้แล้ว ข้าจะเชื่อใจเจ้าต่อไปได้อย่างไร กันเล่า ระบบ เจ้าพูดมาสิ ต้องทำอย่างไรข้าถึงจะเชื่อใจเจ้าต่อไปได้ เทียนหลิงกอดอก รอบตัวเขาแผ่ไอเย็นออกมา โฮส ถ้างั้นก็ได้ถ้าโฮสไม่อยากเชื่อใจข้าอีก ข้าไปก็ได้ พูดจบระบบก็กลายเป็นลำแสงสายหนึ่ง พุ่งเข้าไปในหัวของเทียนหลิง ระบบกำลังปลดพันธะ หน้าจอสีฟ้าปรากฏขึ้นต่อหน้าเทียนหลิง เหลือเพียงตัวอักษรไม่กี่คำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ระบบ หวังว่าหลังจากที่ท่านผูกพันธะกับ host คนต่อไปแล้วจะน่าเชื่อถือกว่านี้หน่อยนะ เมื่อเห็นระบบ ดูเหมือนจะต้องการปลดพันธะจริงๆในที่สุดเทียนหลิงก็คลายคิ้วลง แต่เขาไม่ได้คิดที่จะรั้งไว้ หน้าจอสีฟ้าตรงหน้าค่อยๆหายไป แต่ตัวเลข เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บนหน้าจอก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การปลดพันธะระบบเสร็จสิ้น พร้อมกับเสียงติ้ง ทุกสิ่งรอบตัวกลับสู่ความเงียบสงบ ยืนอยู่ในพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคย เทียนหลิงรีบตรวจสอบร่างกายและแหวน เก็บของของตน โชคดีที่ทุกสิ่งที่ระบบให้เขา ยันห้าใบยังคงอยู่ ยันทองเว้นตาย ยังคงนอนนิ่งอยู่ในมิติ เก็บของของเทียนหลิง ตอนนี้ดีเลย ไม่มีภารกิจให้ทำแล้ว เนื้อเอ เรื่องนี้ใครอยากทำลายก็ทำไป ข้าต้องหนีแล้ว ทันทีที่ระบบจากไป ความคิดที่จะหนีก็ผุดขึ้นในหัวของเทียนหลิง แต่ขณะที่เทียนหลิงกำลังปวดหัว คิดหาวิธีออกจากห้อง ที่ถูกผนึกไว้หลายชั้นนี้ เขาก็รู้สึกว่าในมิติเก็บของของตน ดูเหมือนจะมีของเพิ่มขึ้นมา เทียนหลิงตามสัญชาตญาณใช้สัมผัสเทพสำรวจมิติเก็บของ เขาก็พบว่า ที่ใจกลางมิติเก็บของของเขา มีกระบี่วิญญาณเล่มหนึ่งลอยอยู่ ด้ามกระบี่บางราวปีกจักจั่นตัวกระบี่อ่อนช้อยราวกับกิ่งหลิวแสงสว่างส่องประกาย คมกระบี่ทั้งสองใสดั่งน้ำในฤดูใบไม้ร่วง แสงเย็นเยือก สาม บนด้ามกระบี่สลักลวดลายดอกไม้สีครามอย่างประณีต สวยงามจนแสบตา ไม่เพียงเท่านั้น รอบๆมันยังมีไอวิญญาณวงเวียนอยู่ ไอวิญญาณเหล่านี้ เกือบจะจับตัวกันเป็นรูปเป็นร่าง เพียงแค่มองจากไกลๆ เทียนหลิงก็รู้สึก สั่นสะเทือนไปถึงส่วนลึกของจิตวิญญาณ กระบี่เล่มนี้ทำให้กายเทวมรรคของเขาสั่นไหวไม่หยุด นี่คือ เทียนหลิง มองกระบี่วิญญาณที่ปรากฏขึ้นในมิติเก็บของของเขาอย่างกระทันหัน ในใจเต็มไปด้วยความงุนงง host ท่านชอบกระบี่ชิงยวินเล่มนี้หรือไม่ เสียงของระบบดังขึ้นในหัวของเทียนหลิง อย่างกระทันหัน หืมระบบเจ้ายังไม่ได้ไปอีกเหรอ ข้ายังไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น host ท่านชอบกระบี่เล่มนี้หรือไม่ ถ้าท่านไม่ชอบ ข้าจะเก็บคืน ชอบชอบชอบ ของสิ่งนี้สร้างขึ้นมาเพื่อกายเทวะมรรคของข้าโดยเฉพาะเลย แม้ในใจจะยังคงสงสัย แต่เทียนหลิงก็ปัดความคิดฟุ้งซ่านทิ้งไป คว้ากระบี่ชิงยวินไว้ ทันทีที่สัมผัสกับด้ามกระบี่ ในหัวของเทียนหลิง ก็พลันปรากฏวิชากระบี่มากมาย วิชากระบี่เหล่านี้ ไม่หยุดฝึกฝนอยู่ในหัวของเขา นี่คือระบบได้ย่อ วิชากระบี่จำนวนมากไว้ในกระบี่เล่มนี้ เช่นนี้ โฮสจะสามารถเชี่ยวชาญการใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ชิงเยียน จิตสำนึกของเทียนหลิงออกจากมิติเก็บของ เขามองกระบี่ยาวที่ประณีตในมือ ในดวงตาเต็มไปด้วยความยินดี โฮสกระบี่เล่มนี้สามารถตัดสัมผัสเทพได้ โดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัว เช่นนี้ โฮสก็จะสามารถอธิบายกับชิงเยียนได้แล้ว อืมอย่างนั้นเหรอยอดเยี่ยมไปเลย นั่นเป็นเรื่องแน่นอน นี่คือของวิเศษระดับเทพเชียวนะ ครั้งนี้ระบบทุ่มสุดตัวเลยนะ ดังนั้นโฮส ท่านจะให้อภัยข้าได้หรือไม่ เมื่อได้ยินระบบพูด สีหน้าของเทียนหลิงที่ยังคงตื่นเต้นอยู่เล็กน้อย ก็พลันสงบลง เขาเก็บกระบี่ชิงเยวินเข้าแหวนเก็บของอย่างเฉยเมย มันไม่ใช่ปัญหาเรื่องการให้อภัยหรือไม่ แต่เป็นปัญหาเรื่องความไว้วางใจระหว่างเรา เจ้าปิดบังข้าทุกอย่าง แล้วข้าจะทำอย่างไร เทียนหลิงมองระบบอย่างจริงจัง ที่ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าอย่างกระทันหัน เมื่อได้ยินดังนั้นระบบก็กัดนิ้วพูดอย่างจริงจัง โฮสข้ารับรองกับท่าน ต่อไปนี้ข้าจะไม่โกหกท่านอีก ถ้าข้าโกหกขอให้ฟ้าผ่า เจ้าพูดปากเปล่าจะมีประโยชน์อะไร หรือว่าสายฟ้าจะผ่าพวกเจ้าได้ด้วย ช่างเถอะช่างเถอะระบบ นี่เป็นครั้งสุดท้าย ถ้าเจ้ายังกล้าหลอกข้าอีก เจ้าก็จงปลดพันธะด้วยตัวเองไปเลย ไม่ไม่เอาไม่เอา ระบบนี้จะไม่ปลดพันธะเด็ดขาด ระบบนี้จะผูกพันธะกับท่านไปตลอดชีวิต เจ้าเทียนหลิงยิ้มขื่นๆส่ายหัว มองระบบด้วยสีหน้าจริงจัง เขาไม่รู้จะพูดอะไรดี ขาดข้าไม่ได้ใช่ไหมขาดเจ้าไม่ได้ เอาล่ะ เห็นแก่ของวิเศษระดับเทพชิ้นนี้ เชื่อใจเจ้าอีกครั้งก็ไม่เป็นไร บนตัวมีของวิเศษหายากมากกว่าหนึ่งชิ้น ในตอนนี้เทียนหลิงรู้สึกว่า กระดูกสันหลังของตนเองก็แข็งแกร่งขึ้นมาก กระบี่ชิงเยวินเล่มนี้ถือว่าระบบเจ้าให้ข้า ไม่ได้นับเป็นรางวัลภารกิจใช่ไหม ข้าผู้เป็นถึงยอดฝีมือ ระดับแก่นทองคำยังไม่มีแม้แต่ ชิ้นเดียว เลย ใจเย็นๆก่อน host นี่เป็นของที่ระบบมอบให้ท่าน host ไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งสิ้น อย่างนั้นก็ดี เมื่อได้รับคำตอบที่แน่นอนจากระบบ เทียนหลิงก็ไม่พูดอะไรอีก แต่ก้มหน้าครุ่นคิดอะไรบางอย่างอย่างละเอียด ใช่แล้ว host ท่านคิดดีแล้วหรือยังว่าจะอธิบายกับท่านอาจารย์ ชิงเยียนอย่างไร มีกระบี่ชิงเยวินเล่มนี้แล้ว ก็จะมีเหตุผลที่สมเหตุสมผล อืมอืมพูดก็พูดเถอะ แต่ก่อนหน้านี้ท่านอาจารย์สั่งห้ามอย่างเด็ดขาด ไม่ให้ข้าไปมาหาสู่กับศิษย์น้อง ยังสั่งให้ข้ารักษาระยะห่างกับศิษย์น้องอีก แต่ครั้งนี้ข้ากลับใช้ของวิเศษระดับเทพตัด สัมผัสเทพที่นางทิ้งไว้บนตัวข้า ข้ายังแอบหนีลงจากเขากับศิษย์น้องอีก เรื่องนี้ท้ายที่สุดแล้ว เป เห็นจุดที่ท่านอาจารย์ยอมรับไม่ได้ ต่อให้ข้าจะอธิบายอย่างไร การลงโทษก็คงไม่พ้น แล้วโฮสจะทำอย่างไร หรือว่าจะยอมรับโทษแต่โดยดี อย่างไรเสียจนกว่าแดนลับจะเปิดออก ตัวเอกก็จะยังไม่เจอกับเหตุการณ์สำคัญอะไร ยอมรับโทษแต่โดยดี ข้าว่านะระบบ เจ้ายังขาดประสบการณ์ ครั้งนี้ถ้าข้ายอมรับโทษแต่โดยดี ต่อไป อิสระของข้าจะต้องถูกท่านอาจารย์จำกัดอย่างมาก เช่นนั้นข้าก็ไม่มีทางที่จะขัดขวางเนื้อเรื่อง ห้องมืดได้อีก ระบบไม่ตอบคำของเทียนหลิง นางเลือกที่จะเงียบ บรรยากาศกลับมาเงียบงันอีกครั้ง เทียนหลิงยิ่งคิดในหัว ในที่สุดก็มีแผนการหนึ่งผุดขึ้นมา นี่ ระบบเจ้าว่า ถ้าข้าตายต่อหน้าท่านอาจารย์จะเป็นอย่างไร ระบบอ้าปากค้างเล็กน้อยเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ลังเลไม่พูดออกมา โฮสท่านนี่มัน เจ้าเจ้าคิดดูสิ จุดจบของพวกคลั่งรักแบบป่วยๆ คืออะไร ก็แค่ตายไปด้วยกันเท่านั้นแหละ ถ้าข้าตายต่อหน้าท่านอาจารย์แบบนี้ ความคิดที่จะลงโทษข้า ในใจของนางอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ โฮส ท่านพูดก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกันนะ อะไรคือมีเหตุผลอยู่เหมือนกัน ข้าเป็นอัจฉริยะชัดๆ อย่างไรเสียก็มียันทองเว้นตาย ตายไม่ได้อยู่แล้ว ข้าบอกเจ้าเลย ยันทองเว้นตายไม่ได้มีไว้ใช้แบบนี้นะ ตัดสินใจแบบนี้แหละ เทียนหลิงตัดสินใจแน่วแน่ จากนั้นเขาก็ถอดรองเท้ากระโดดขึ้นเตียงทันที ถ้าแกล้งตายตอนนี้เลยจะดูจงแจ ห้องไปหน่อย ข้าต้องป่วยสักสองสามวันก่อน ยิ่งแสดงความสิ้นหวังมากเท่าไหร่ผลก็จะยิ่งดีเท่านั้น พูดจบเทียนหลิงก็นอนบนเตียง ไม่ได้บำเพ็ญเพียร เตรียมตัวพักผ่อนทันที เพราะระดับพลังได้มาถึงจุดคอขวดแล้ว ถ้าเทียนหลิงบำเพ็ญเพียรต่อ จะต้องใช้เวลาในการหลอมรวมแก่นทองคำอย่างแน่นอน เช่นนั้นแผนการแกล้งตายก็จะล้มเหลว ดังนั้นอีกสองสามวันข้างหน้าเขาจึงไม่มีความคิดที่จะบำเพ็ญเพียร พอดีเลย ก็จะได้แสดงท่าทีที่สิ้นหวังที่สุดออกมา ยิงปืนนัด เดียวได้นกสองตัว เมื่อคิดดังนั้นเทียนหลิงก็ค่อยๆหลับตาทั้งสองข้างลง โฮส หวังว่าแผนของท่านจะดำเนินไปอย่างราบรื่นนะ เมื่อเห็นเทียนหลิง ดูเหมือนจะต้องการสิ้นเปลืองเงินเว้นตาย หนึ่งใบจริงๆ ระบบก็ไม่ได้พูดอะไรอีก นางกลายเป็นลำแสง กลับเข้าไปในหัวของเทียนหลิง เวลาผ่านไป รอจนกระทั่งเทียนหลิงลืมตาขึ้นมา อีกครั้ง ก็เป็นวันรุ่งขึ้นแล้ว เกือบจะถึงเที่ยงวันเทียนหลิงจึงค่อยๆลืมตาขึ้น ท่านอาจารย์ไม่ได้นอนหลับสนิทแบบนี้มานานแล้ว ครั้งนี้เขานอนหลับสบายจริงๆ เมื่อสายตาค่อยๆชัดเจนขึ้น ใบหน้าของชิงเยียนก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา ท่านอาจารย์ เทียนหลิงไม่ได้รู้สึกประหลาดใจ กับการปรากฏตัวของชิงเยี่ยน ชิงเยียนได้ยินเทียนหลิงเรียกตน ก็พยักหน้าเบาๆเป็นสัญญาณ จากนั้นนางก็เข้าเรื่องทันที หลิงเอ๋ออธิบายมา มองดวงตาแดงก่ำของชิงเยียน เทียนหลิงก็ส่ายหัวอีกครั้ง ขออภัยท่านอาจารย์สิทธิ์อย่าไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไรดี